ต่อไปเรามาดูวิธีการแปรงฟันที่ถูกต้องกันค่ะ มาเริ่มที่วิธีการแปรงฟันนะคะ วันนี้มาสอนวิธี Modify Bass Technique ค่ะ โดยวิธีการแปรงฟันนะคะ ควรแปรงฟันอย่างเป็นระบบ ดีไซน์ก็ได้ค่ะ โดยฟันก็จะมีหลายด้าน เพราะฉะนั้นเราควรที่จะแปรงฟันให้ครบทุกด้านค่ะ ขอเริ่มที่การแปรงฟันบน การแปรงฟันบนทั้งทางด้านแก้มและด้านเพดานปาก โดยใช้วิธีการขยับปัด ให้เอียงแปรงสีฟันเข้าหาเหงือกประมาณ 45 องศา ให้ปลายขนแปรงอยู่ในร่องเหงือก ออกแรงขยับไปมาเป็นระยะทางสั้นๆ 10 ครั้ง บิดข้อมือแล้วปัดแปรงลงไปทางด้านปลายฟันอีก 10 ครั้ง ขยับแปรงต่อไปทีละไม่เกิน 1 ซี่ฟัน ทำเช่นนี้จนครบทุกซี่ฟันทั้งทางด้านแก้มและด้านติดกับเพดานปาก ด้วยวิธีการเดียวกันค่ะ ในฟันหน้าบนด้านติดกับเพดานปาก ใช้วิธีการตั้งแปรงขึ้น ให้ขนแปรงอยู่ในร่องเหงือก แล้วใช้วิธีขยับแปรงขึ้นลง อย่าลืมแปรงด้านบดเคี้ยวของฟัน โดยขนแปรงตั้งฉากขยับไปมา เป็นระยะทางสั้นๆ 4-5 ครั้งค่ะ การแปรงฟันล่าง ด้านแก้ม ด้านลิ้น และฟันหน้าด้านริมฝีปาก โดยใช้วิธีการขยับปัด ให้เอียงแปรงสีฟันเข้าหาเหงือกประมาณ 45 องศา ให้ปลายขนแปรงอยู่ในร่องเหงือก ออกแรงถูไปมาเป็นระยะทางสั้นๆ 10 ครั้ง แล้วบิดข้อมือปัดแปรงขึ้นไปทางปลายฟัน 10 ครั้ง ทำเช่นเดียวกันจนครบทุกซี่ฟัน อย่าลืมตั้งแปรงขึ้นในฟันหน้าด้านลิ้น และแปรงด้านบดเคี้ยว เช่นเดียวกับฟันบนค่ะ สุดท้ายควรแปรงลิ้นเบาๆ เพื่อทำความสะอาด และกำจัดคราบจุลินทรีย์บนลิ้นด้วยนะคะ ต่อไปจะเป็นวิธีการใช้ไหมขัดฟันนะคะ การใช้ไหมขัดฟัน เริ่มต้นด้วยการดึงไหมขัดฟันให้ยาวพอประมาณ 1 ไม้บรรทัด หรือประมาณ 12-15 นิ้ว พันไหมไว้กับนิ้วกลางทั้งสองข้าง แล้วใช้